มีทั่วเลยทางโน้นนะทางโน้นไป โจะโจะโจะโอ้ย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  เฮ้ยวิ่งติดอะไรเรา วิ่งบนน้ำได้หรอวะ วิ่งข้ามมาได้ด้วยเว้ย เชี่ยโคตรไม่โดน เอ้ยเอา ก็ยังถามอยู่ว่าวิ่งบนน้ำได้เหรอวะ แล้วทีนี้ซบอยู่ไหน ซบอยู่ตรงไหน ฮะแล้วทีนี้ซบอยู่ตรงไหน โอ้ย ฉันไม่สนใจพวกแกหรอก อยากมาก็มาเฮ้ยนี่อะไร เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย น้องไม่หนีว่ะ หรือว่าน้องไม่รู้ มาด้วยไหม โอ้ยมาด้วยมาด้วยตามมาด้วย มานี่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  มานี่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  มานี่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  หรือว่าล่อมาค่ะเอ้ย ล่อมาเอาหนังอย่างเดียวหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ น้องอยู่ในนี้ นี่นี่นี่อย่ากินพักเราก็พอเอา อาหาร อาหารกวางเด้อเอาละ ก็ให้อาหารแล้วไง ให้อาหารแล้วไง พอลีพวกน้องหายไปด้วย อ๋อ แสดงว่าทำได้เต็มที่แค่เอ่อ นี่เหรอ จริงเหรอ จริงเหรอวะ สีโบ๊ะก็ต้องวิ่งดิ ก็ต้องวิ่งอยู่ดีปะ โอ้ย น้องกวาง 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 แล้วให้เพื่ออะไรอ่ะ หรือว่าเราต้องมีของให้เขาก่อน ใช่ต้องมีของให้เขาก่อน เฮ้ยเริ่มเช้าแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเช้าเริ่มกระตุก เดี๋ยวนะนี่คืออะไร นี่คืออะไร เอาผิดทางอีกแหละ ผิดทางอีกแหละออกตรงนั้นได้ไหม ทีละอันดิทีละอันดิ ทีละอันทีละอันเก็บศพก่อนไป ทีละอันทีละอันทีละอันเก็บศพก่อนเอ้ยไข่ไข่นกไข่ไข่นก ไข่นก ไข่ต้องเอาไปได้ เนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ว่าไปเดินข้ามน้ำได้ด้วยเหรอวะ โอ้เลิก <laughs> ผีลาวได้ด้วย อ๋อมันออกนอกเขตไปแล้วนี่ เรากลับเข้าเขตคืนได้ไหม อุ้ย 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 สเตลนี่นะ นี่อะไร ต้นไม้ใบหญ้าเฉยๆนี่ใช่ไหม อันนี้ประตูอยู่นี่ ใครเข้ามานอนอยู่ตรงนี้คนเดียว เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย อะไรอ่ะ อ๋อเต็มช่วย ของเต็มแล้ว ของเต็มแล้ว ไอ้ชิ้นเนี่ยต้องเอา ขี้เกียจกลับมาอีกโอ้ยใบไม้ไม่เอาใบไม้มีเยอะแล้ว เอาไป เอิ่ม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  เอิ่มเอิ่มเอิ่ม นี่ไง เห็นไหมมันมีแสงใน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 นั่นมันมีแสง มันมีแสง ซึม เอาละ เอาละครับ ตอนนี้ เรา ตกปลา ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆ ปลากินเบ็ดเปล่าๆ กระเป๋าก็เต็ม ฉันจะเก็บมันไปยังไง ฉันก่อไฟตรงนี้ได้ไหม ดูเซิงแล้วไม่ได้หรอก ไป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  กระเป๋าก็ไม่มี ไป เอ้า โอ้น่าจะเก็บไว้มันเป็นพ็อปเนาะเว้ย ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลยฮอปไม่น่าเลยฮอป เฮ้ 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 เราจะไปกดยังไง ฮะ เราจะไปกดยังไงเราดูอ้อมบนได้หรอมั้งเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยอ้อมบนได้ชัวร์ โอเค แต่ quest หลักเรายังไม่ไปเลย เราจะกลับไปทำ quest หลักแล้วก็นอนก่อนวันนี้ เอาละ เก็บของทางไหน กินยาเลยไหมล่ะ บับ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย เออเนาะ กินยาตายเองก็น่าจะมีแบบ มีของอยู่ในตัวของไม่ตกอะไรเงี้ย อืม อืม เออ เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะมี เพราะว่านี่มันแมป แมป แมปใหม่แล้วเนาะ ตรงนี้มันแมปใหม่แล้ว ออกมาได้ไหม ออกมาได้ไหม อืม อืม แสดงว่าออกไม่ได้ ตรงนี้มันแมปใหม่แล้วอ่ะ มันจะต้องมี มันจะต้องมีอะไรบ้างแล้วนะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่เสี่ยงดีกว่าเว้ย ไม่เสี่ยงเลยเว้ย เมื่อกี้อาจจะปุกก็ได้ เออ เมื่อกี้อาจจะปุกเดินผ่านได้ก็ได้ เออ ปุ๊บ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  อ้าว โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง นี่ไง ตาเอ๋ เออ มี ไอ้นี่ไหม เฮ้ย ตรงไหน ยังไม่เห็น lockpick เลยเนาะ ยังไม่เห็น lockpick เลย ขาดอะไร ขาดยาง ขาดยางสิบสองเส้น ผ่านได้ไหมตรงนี้ ป้ายอะไร โอ้ย ไข่อยู่ เฮ้ย อะไรเนี่ย บอสหรือเปล่าวะ อ๋อ บอสตัวนั่น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้โหด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ตรงไหน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก่อไฟ ก่อไฟ ก่อไฟก่อน ก่อไฟก่อน ขออนุญาตก่อไฟ ขออนุญาตก่อไฟ โอ้ยตาจะกดเติมเลือดซะหน่อย <laughs> แสดงว่าอันนี้ อะไรอะหลอดไฟเหรอ นี่เองเจ้าอะ โอ้ โคตรอย่างเหี้ย จะไปเก็บยางน่ะ เฮ้ย พวกนาย ฉันมีแผน บุ้ม โอ้โห หลบพอยิบ ไม่พอนิวรุดอีกต่างหาก จะได้ยางมาสองเส้น กระตุกอีกต่างหาก โอ้ย ไปทางอื่นก็ได้ หวงชิบหาย อะไรอีกเนี่ย โอ้โห บอสแม็กอันใหม่เหรอ โอ้ย โอ้ยหันมาทำไม หันมาทำไม หันมาทำไมหันมาทำไม ไม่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  ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย ใจหายแวบ ไป ไปทางนั้นกับบอสไปทางนี้กับหมอนโอ้ย หน่วยเอ้ย หน่วยหน่วยจริงๆ เอ้ยมันต้องมีทางอื่นสิฟ้า ทางที่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังไอ้ตัวข้างล่างด้วย โอเคยังพอทนอ่ะอืม อุ้ย ยังไงอ่ะ ยังไงยังไงเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรติดอะไร ฮะ ติดอะไร ไปติดไป โอ้ย เราจะไปเอา quest หลักแล้วก็ไปนอนดีกว่า อืม เรา เราจะทำเพื่อ เพื่อที่จะได้นอน โอ้ย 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 โอ้ยอืม มือกิ่งสวยเลยเมียเรา กิ่งสวนกิ่งสวน หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อีกม้วนหนึ่ง อยากได้อีกม้วนหนึ่ง อยากได้อีกม้วนหนึ่งขอแฉลงอีกม้วนหนึ่ง อีกม้วนหนึ่งเท่านั้น ตรงนี้ไม่น่ามีไปดีกว่าตรงนี้ดีกว่า ออกเมืองยังวะมันออกเมืองแล้วอ่ะ นี่เดทางนี้เด ทางนี้ไปไม่ได้เฉย เพราะว่าถ้า ถ้ากลับไปทางเดิมอ่ะไม่มีไม่มียางให้แล้วแหละชัวร์ เพราะเราไถหมดแล้ว โอ้ยเนาะคักเถอะเนาะ ขอแค่ยางอ่ะมาหายางเฉยๆ ขอแค่ยางน่ะได้ไหม ออกทางนั้นได้ไหม ออกไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรายังไม่ลื้อเรายังไม่ลื้อเดี๋ยวเราจะมาลื้อ part หน้าพรุ่งนี้ เราเราเราจะมาหาหยางเฉยๆขอหยางสักเส้นหนึ่ง ขอหยางสักเส้นหนึ่ง เอาทำไมกวางไม่หนีวะ ไม่กวาง กวางไม่หนีเฉย ไม่เก็บหรอกเนื้อยังไม่ได้ใช้ ตรงนี้น่าจะโอ้ยตรงนี้ไม่ล็อกหรือเปล่าวะ โอ้ยมีเจ้าของบ้านฮะเจ้าของบ้านอยู่ เจ้าของบ้านอยู่ แล้วนะ ออกได้ไหม ออกได้ไหม โอ้ย <laughs> บล็อกอ๋อนั่นออกประตูนู่น แล้วแล้วประตูนู่นเขายังไงประตูนู่นเขาตรงนี้โอเค ไม่สู้ขี้เกียจสู้ เอ้า ต้องมาจากทางไหน ต้องมาจากทางนู่นเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องผ่านบอสอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดประตู ตรงไหนไม่เห็นฉันถูกต้องไหม เว้ยเว้ยเว้ย เอา เอาเราไปยังไงอะ ทางนี้เหรอไม่ใช่ เอาทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะ บอสอยู่ตรงไหนวะ บอสอยู่ตรงนี้ไง อ๋อเดี๋ยว ตรงนี้ไม่ใช่มีประตูเหรอ นี่ไงบ้าบอคอแตก โอ้ย อะไร ใครลง ลงทำไม โอ้โห เดินไปสิ มันตีได้ยังไงเหรอ ตีได้แต่เดินไม่ได้ตีทำไมเรา อ๋อนี่ไง แต่บอสจะเห็นเราไหม บล็อก โอ้นู่นมีประตูเดียวนั่นไง ฮึม ฮึม เราคงต้องยอมตัดใจสินะ เรา เรา เราคงต้องยอมแพ้สินะ เออ เอา อะไรเนี่ย ตรงไหนก็บล็อก ตรงไหนก็ล็อก อื้อหือ ขาดยางเส้นเดียว ใช่ไหม ใช่ไหม ขาดยางแค่เส้นเดียวถูกไหม ไม่ใช่ crafting ดิ อัปเกรด เห็นสิ เนี่ย ขาดยางแค่สองเซนเนี่ย โอ๊ย งุดงิดว่ะ มีตรงไหนที่ทำท่าเหมือนจะไปได้อีกไหมวะ เราเตลิดออกมาไกลมากๆแล้วนะ นี่เรากลับทางนี้ได้เว้ย ไป โอ้โห อุ้ย ชิดจังวะ ชิดมากอะ ชิดมากอะ ล็อกเป้าสิ มันวิ่งชิดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตัวอื่นๆคือมันมันไม่ได้เห็นขนาดนี้อะ เอาออกทางไหน เอ้ย ยังไงก็ต้องสู้เขาออกตรงนี้ อ๋อ อืม นี่ไง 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 เอ้า ไม่มีของ กลัวทำไมอะ โอ้ มีเกือบเต็ม อีกแล้วเหรอ ทำไมทางนี้มีแต่แบบนี้วะ ฮะ ทำไมทางนี้มีแต่แบบนี้วะ โอ้ย โอ้ย ไปทางเดิมก็ได้ ไม่มีของหรอก มั้ง มีปะวะ มีอย่างไหม ตรงนี้ผ่านมายังวะ ตรงนี้ผ่านมาแล้วนี่ ไม่มีหรอก เดี๋ยวนะ ขามามาทางไหน โอ้ ขามามาทางโน่น ขากลับไปทางนี้ก็ได้วะ จริงเหรอ อะไรอะ อะไร ป้ายอะไร เอา เราสามารถปลูกต่อได้ไหม เลเวลเก้า เอ่อ สวิตช์ เราแค่ต้อง เราแค่ต้องหา เออ มันคือ อ๋อ กดผิด นี่ นี่ สองได้หนึ่ง ไง เราแค่ต้องหามาสักเม็ดหนึ่ง ใช่ไหม เอ้า เราเคี้ยวมีไว้ทำไม เราเคี้ยวมีไว้ทำไม โอ้ใบไม้ที่มันเยอะๆตอนแรกคือ มีหน้าที่นี่เหรอ โอเค สวิตช์ ก็เม็ดเรามีแค่นั้น ไม่ใช่ เอ้า เอิ่ม quest หลัก quest หลักก่อน มันจะสองชั่วโมงแล้ว เอา ไว้ ดีนะมันซื้อตรงนี้ได้ เอาเราจะมุ่งมุ่ง เรามุ่งเลย เรามุ่ง มุ่งไปหา quest หลักเลยนะครับ เพราะเราง่วงแล้วตอนนี้ เราง่วงแล้วตอนนี้ไม่เก็บด้วยของ มันมีเกลื่อนแล้ว อันนั้นมันมีเกลื่อน อืม อืม ซิกแซก เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาเห็นฉันนะ แมนเห็นเฉย โอเพน กลับมาที่ quest หลักอีกครั้ง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ลืมมอง โอ้โห ฉันจะต้องทำ ทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อให้เรดาร์นั้นได้ทำงาน โอ้โห โอเค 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 ลิงก์เรดาร์ โอเค อืม ออก ออกจากตรงนี้ยังไง ออก ออกจากตรงนี้ยังไง โอ้ย เราควรจะหยุดกันที่ตรงนี้นะครับ ผมนั่งเล่นมา เอ่อ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบแปดนาทีกับอีกสี่ห้าวินาที เอ่อ ถ้าได้ตัดก็อาจจะน้อยลงอีกนิดนึง แต่ ไม่ไหวแล้ว ผมจะอ้วก เราจะกลับไปนอนกันก่อน